Club Love.
นะคะกลับมาช่วงนี้นะคะมาพูดคุยกันต่อนะคะที่ประเด็น
อ่า
เอส เอ็ม เอส วันนี้นะคะ เมื่อแฟนนอกใจ
อืม
จะรับมือยังไงนะคะ ส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนคงอยากรู้ว่าหนังหัวเนี่ยยังไงคะตอนนี้ เล่าต่อสิคะ
<laughs> ก็ก็เพื่อนพี่ก็วิ่งก็ไปจับ
นะ
ผมอ่าผู้หญิง
ค่ะ จิกไว้
อ่าจิกไว้แล้วผัวเขาก็ตกใจขับรถหนี
ค่ะ อืมขับรถ อืม
นะคะที่สวนลุม
ค่ะ
นะคะเชื่อว่าเพื่อนพี่มันก็ไม่ยอมปล่อยอ่ะแล้วรถก็
แล้วรถก็ ก็ลากไปเหรอ
ลากเพื่อนพี่ขาแขนเนี่ยขาเนี่ยถล้อกหมดเลย
โอ อืม
แต่เชื่อไหมว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหนังผมมันหลุดมาทั้งกำแล้วก็
อืม
หนังหนังตรงนี้หลุดมาด้วยอ่ะไปมือมาเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ชายคนก็เลิกกับเพื่อนพี่
อืม
ไปเอาอีหัวถลอกนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าเพื่อนพี่ร้ายเกิน
อืม
พี่ไม่ได้เข้าข้างเพื่อนพี่เลยนะ
ค่ะอืม
คือคือมันเช็คจนผู้ชายแบบทนไม่ได้อ่ะ
ค่ะอืม
ผู้ชายทนไม่ได้เขามันมันมันก็เลยมันก็เลยแบบไปอยู่ตรงไหนที่มันมีความสุขมากกว่าไงแล้วในที่สุดก็ต้องไปรับผิดชอบอีหัวถลอกนั่นไง
อืม
แล้วพี่เคยไปสมัยก่อนนะขับรถไปตามที่ที่อ่าตามต่างจังหวัดไงผัวเขารถไปก็เขาก็เหมาแท็กซี่ตาม
ค่ะ อือฮึ
สมัยก่อนฉันก็นั่งไปเป็นเพื่อนเขาว่าเพื่อนฉันนั่งหน้า
ค่ะ
คู่กับคนขับแท็กซี่แล้วฉันนั่งหลังนั่งเบาะหลังไปเป็นเพื่อนกันไง
จ้ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยรถอ่ะสวนกันใช่ไหม
อืม
ทางไอ้นี่ไง ตรงบางบัวทองเนี่ย
อื้อฮือกลัว
รถรถอ่ะสวนกัน
ค่ะ
คือผู้ชายกลับบ้านแล้วกำลังจะกลับเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
และแล้วและอีเพื่อนพี่นะขับรถตามขับรถจากกรุงเทพไปตามจะไปดูให้เห็นคาตาที่บ้านเขา
นี่กำลังออก อืม อืม
บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปทางไปทางบางบัวทองเนี่ยไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะคะสุพรรณบุรี
อือฮึ ค่ะ <chuckles>
นะคะ
ค่ะเอ่ยแล้วค่ะ
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเอ่ยแล้วเหรอ
เอ่ยแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเชื่อไหมว่ารถสวนกันน่ะเพื่อนพี่จำรถได้อ่ะ
อืม โอ้โฮ
จริงๆพอสวนก็บอกโอ๊ย
อืมๆ
ไม่ไหวแล้วอ้วนดูสิเบาะมันเอ็นอีนั่นนอนเอ็นนอนนอนแบบเอ็นเบาะนอนอยู่อ่ะแล้วเขาก็เลยแบบเลี้ยวรถกลับอ่ะ
เออ <chuckles> เออ เออ โอ้โฮ
แล้วรถอะโค้งไม่เข้า
เออ
รถอะรถฉันน่ะโค้งไม่เข้าแล้ววันรุ่งขึ้นฉันจะถ่ายละครด้วยนะ
ค่ะ เออ อ
บทืเด่นนะตอนนั้นอ่ะ
ม เออ
รถอะโค้งไม่เข้าใช่ไหมหักชนเสาไฟฟ้าปึ้งเพื่อนฉันน่ะเย็บสองร้อยกว่าเข็ม
เฮ้ย เฮ้
หน้าฉันกระดูกตรงเนี้ยแตกกระดูกกระดูกแตกกระดูกร้าวตรงหน้าเนี่ยหน้าบวมฉึ่งกระดูกร้าวเข้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
ย โอ้โฮ อืมค่ะ อืม
เกษมราษฎร์เปิดวันแรกกูประเดิมเลย
ตายแล้วประเดิมโรงพยาบาลเหรอ
จริงๆ เออนี่ไง
ดีนะไม่เป็นไรมาก
มันมันหึงกันไง
อืม
เพื่อนพี่เนี่ยเป็นคนหึงไม่มีเหตุผลแต่สำหรับพี่นะถ้าพี่จับได้พี่เลิกเลยนะ
พิษรักแรงหึงอืม ค่ะก็ไม่ได้ไปทำอ๋อแต่เมื่อกี้ก็มีดนะคะ
คืออันนั้นมันอดีตไงแต่ถ้าปัจจุบันนี้นะถ้ารู้ว่ารักพี่ไม่พอนะไปเลยพี่ก็เอาความรักของพี่กลับคืนมาพี่ก็ไม่เอานะ
ค่ะ อืม อืมนะ
ไม่เอาถ้าเกิดว่าไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีความสำคัญในรักครั้งนี้ก็กลับมาเถอะ
ค่ะ อืม
เหมือน เอส เอ็ม เอส นี้เขาบอกว่า
ว่า
เลิกเลยค่ะไม่ต้องมาช้ำใจซ้ำซาก
อืม อื
เป็นแฟนคลับ
ม ค่ะนะคะ
ก็ดีค่ะ
อ่ะต่อ
จริงๆหืม
อันนี้อ่านของ อ่านของคุณแม่ต่อไหมคะ
อ่าเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่า
จะได้ถาม อ่า
อ่า ช่วยตัวเองนานมากเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จเป็นอะไรไหมครับ
อืม อืม
แข็งเกิน
ค่ะ
คือเส้นเลือดไม่นิ่ม
อืม
พอเส้นเลือดไม่นิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เสร็จช้า
ไม่ใช่ว่าดีใช่ไหมคะอืม
มันมันอันตราย คนคนนานๆอันตรายนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเกิดโรคหัวใจก็ได้นะคะ
อืม
อืม
นะคะอ่ะอันนี้ขั้นด้วยอันนี้หน่อยไหมคะที่เมื่อสักครู่บอกไปว่าวิธีที่สังเกตสัญญาณเตือนเขาอาจจะแบบมีกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะบอกว่าละเลยไม่ดูแลเอาใจใส่คือหมายความว่าถ้าแฟนคุณเนี่ยเริ่มไม่สนใจหรือพยายามหลีกเลี่ยงในการมีเพศสัมพันธ์กับคุณ
อืม อืม
คือสมัยก่อนอาจจะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่าสองสามวันครั้งอันนี้แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคู่ของคุณ
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเริ่มที่จะแบบไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เลี่ยงบ่นว่าเหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตลอดนะคะไม่ใช่เหนื่อยแค่ช่วงแรกๆแล้วก็บอกว่าคืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไปเติมความสุขจากที่อื่นอันนี้คุณแม่ว่าไงคะ
อืม อืม อ่าก็ก็เป็นไปได้ว่าบางทีผู้ชายอาจจะเหนื่อยจริง
อืม
หรือว่าบางทีแบบว่าผู้อ่าผู้หญิงบางคนก็ก็อ่าร่วมรักแล้วเนี่ยทำให้ผู้ชายมีความสุขไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะอืม
ผู้ชายก็ไม่อยากยุ่งด้วย เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยไอ้ความสุขส่วนหนึ่งในชีวิตก็คือความรักแล้วก็เรื่องเซ็กเนี่ยมันจะมาคู่กัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแต่เรื่องความรักมันจะมาก่อนนะ
ค่ะ
ลองสังเกตดูว่าบางครั้งเนี่ยการมีความรักเนี่ยถ้ารักมากๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเซ็กนะ
อืมค่ะ
แต่ไอ้เรื่องเซ็กมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าไม่มีเลยมันก็มันก็ผิดมนุษย์มนามันก็จะมันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ค่ะ
มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่ไม่ใช่ไม่มีเลยเคยมีมีอยู่แล้วก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าผิดปกติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่า
อ่าอ่า
เราก็ต้องย้อนมาดูที่ตัวเราเองด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ดูแลน้องสาวของตัวเองดีหรือเปล่า
<chuckles>
หลวมไปหรือเปล่า หรือเวลามีอะไรกันเสร็จปุ๊บเนี่ยลมออกทางช่องคลอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีมันก็เรื่องตลกใช่ไหม
ค่ะ อืม กลิ่นมา
แล้วบางทีปากเหม็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยกำลังผู้ชายจะจูบปากแบบ
อ๋อประมาณนี้ อืม
เชิญเลยค่ะอย่างเงี้ยแล้วแบบ
<chuckles>
ปากมันเหม็นขี้ออกมาจากปากนี่บางทีผู้ชายเขาก็ไม่อยากเอาด้วยนะ
เออ อืม
ช่องคลอดเหม็นไหมอะไรเงี้ย
ดูแลเองอย่าให้เขาบอกนะ
เออต้องดูแลตัวเอง
ให้เขาบอกนี่อายอืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกอย่างเราดีพร้อมแล้วเนี่ยเขาไม่มีอะไรกับเราเนี่ย แล้วก็บ่นว่าเหนื่อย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 จนกระทั่งแบบเฮ้ยมันเหนื่อยจนผิดสังเกตหรือเปล่า
ผิดสังเกตอ่า
มึงไม่ได้ทำงานหนักนะมึงเหนื่อย อย่างนี้เราก็เฝ้าระแวงได้ เฝ้าระวังได้แต่อย่าระแวงเออนะคะ
อืม อืมนะคะอ่าแล้วก็บอกว่าจงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณคืออันนี้อาจจะคุณแม่มองว่าไงคะอาจจะครึ่งครึ่งครึ่งไหมเพราะเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยเชื่อสัญชาตญาณหมายความว่ารู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้นี่มันผิดปกตินะหรืออะไรเงี้ยคือจะรู้สึกด้วยตัวเองอะอะไรประมาณนี้แล้วก็ติดเพื่อนผิดปกติ
โอ้ยสัต สัต อืม
อารมณ์ประมาณนี้สามารถเป็นสัญชาตญาณได้ไหมคะ
สัญชาตญาณเหรอ
อืม
พี่ว่าสัญชาตญาณเนี่ย
ค่ะ
คือต้องแยกให้ออกว่าสัญชาตญาณหรือการการคาดเดาการการการเดาของตัวเอง
ค่ะ
สัญชาตญาณกับ sixth sense นี่มันก็ไม่เหมือนกันนะ
อืมค่ะ
คนมี sense กับมีสัญชาตญาณบางทีก็ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
กับคนคาดเดาเนี่ยบางทีมันต้องแยกให้ออกเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากเลยอะ
ค่ะ
บางทีผู้ผู้หญิงบอกอุ้ยเนี่ยสัญชาตญาณฉันไม่ใช่เดา
ค่ะ
มันเป็นการคาดเดา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้อย่าอย่าอย่าไปใส่ใจเลย
ค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลตามหลักวิทยาศาสตร์ดีกว่า
ค่ะ อ่า อันนั้นเป็นแบบ
แล้วไอ้สัญชาตญาณกับการคาดเดาเนี่ยมันอาจจะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้
อืม ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยคนคิดมากก็คาดเดาไปต่างๆนานามันก็ทำให้จิตปรุงแต่งแล้วก็
อ่า
ทำให้คุณกลายเป็นกลายเป็นคนที่ขี้ระแวงโดย
เราอาจจะไม่ได้มีอะไร แล้วคุณก็ขี้ระแวงไปเอง
อืม ขี้ระแวงไปเอง
คือพึงสังเกตได้ แต่อาจจะแบบว่าลอง
อืม
ลองดูแต่ไม่ต้องมากจนเกินไปนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้านอกใจแล้วล่ะ นี่กลับมาตรงนี้
ค่ะ
ถ้านอกใจแล้วคุณมีวิธียังไงนะคะ เขาบอกว่าถ้าแฟนเรานอกใจไปแล้วเราจะรับมือยังไงกับ กับแฟนเรา
อืม
นะคะ เอส เอส ก็มีบอกว่ารักพี่อ้วนมากๆ พี่อ้วนเป็นคนพูดตรง และก็จริงใจน่ารักที่สุด ตัดมานิดนึง
อ่ะ
มา เขาบอกว่าอย่าโวยวาย คือผู้หญิงเนี่ยเวลาที่รู้ว่าแฟนนอกใจจะโวยวายขึ้นมาก่อนเลย อะไรประมาณนี้
มันเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้อ่ะ
เนาะ
อืมแต่พี่ไม่เอานะพี่เนี่ยเห็นเป็นพี่แรงๆนะพี่จะเงียบๆของพี่นะพี่จะถอยนะถอยหลังนะถอยหลังดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเพราะบางทีการไปสู้รบปรบมือกับคนซึ่งไม่รักเราไปช่วงชิงไอ้สิ่งที่เขาไม่ได้รักเรานะไม่ใช่ช่วงชิงทำไมอ่ะ
เขาบอกให้ลองนับหนึ่ง อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คือเขาจะเป็นคนมีค่าต่อเมื่อเขาอ่าเขาเห็นเรามีค่าเขาก็จะกลายเป็นคนมีค่าในสายตาเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่รักเราเราไปช่วงชิงกลับมาเนี่ยเอามาทำอะไรอ่ะ
อืม
เอามาเอามาเอามาแต่ตัวแล้วไม่มีหัวใจเอามาทำเอามาทำอะไรอะไรเงี้ย
ทำอะไรค่ะอืม
จริงๆไม่รักเราเราก็อย่าไปยุ่งกับเราไม่ไม่รักเราก็ต่างคนต่างถอยไปเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ เนาะ
แล้วก็ไปช่วงชิงกับคนอื่นเอามาเหรอไม่รักเราจะเอามาทำอะไรล่ะ
อืม อืม ก็พอเลยดีกว่า แล้วแต่
ก็
แต่ละคนไม่เหมือนกันคุณแม่
นะ
บางคนก็ไม่รักแล้วแต่ ก็ยังไม่รู้อ่ะ ก็ขอแบบว่าตื้อไว้ก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ย
ตื้อตื้อเพื่ออะไรหลอกตัวเองไปวันๆจะหลอกทำไมอ่ะ
อืม ค่ะ
คือความรักที่แท้จริงบนโลกใบเนี่ยฉันบอกเลยนะว่ามันมีเฉพาะบางคนเท่านั้นนะ
อืม
จริงๆบางคนเนี่ยบางคนมันก็มีความรักจริงๆได้ความรักแท้ได้
ค่ะ
true love ได้แต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกบางคนก็เป็นการหลอกตัวเอง
อืม
หลอกตัวเองไปวันๆสมมุติว่าเขารักไปวันๆหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
สมมุติหลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งเงี้ยบางทีมันก็จะมีความสุขแบบจอมปลอมสุขแบบลมๆอะไรไปอย่างเงี้ยหรอ
อืม
แล้วมันจะมันมันจะต้องตรอมใจไหมล่ะ
ค่ะ ก็ต้องเสียใจไปตลอดอืม
เออ ใช่ไหม
เนาะ ค่ะ <chuckles> นะอ่ะ
ของขึ้น
ของขึ้น <chuckles> แล้วก็เขาบอกว่าห้ามใช้วิธีรุนแรงโดยเด็ดขาด เขาบอกว่าให้พยายามเป็นนางเอกเข้าไว้
อืม
อย่าแบบสวมบทนางร้าย อย่าลุกขึ้นมาอาละวาด หรือว่าอาละวาดฝ่ายตรงข้ามตรงข้ามนะคะ หมายถึงว่าเราเจอแล้วว่าเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็สวมบทนางเอกไว้ก่อน อย่าเป็นนางร้ายไปตีไปตบเขา
กินน้ำส้มก่อน
อืม
กินน้ำส้มก่อนเหรอ
เขาบอกว่ากลัวว่าปัญหาเนี่ยมันจะลุกลามใหญ่โตมากกว่าที่แบบอาจจะแบบเฮ้ยแฟนเราเพิ่งผิดครั้งแรก อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นนะคะ
อืม ใช่
แต่พูดยากเนอะเรื่องพวกนี้น่ะ
อืมไม่จะพูดยังไงเนาะ คือแต่ละคนแต่ละคนนะมันมันมันเจอไม่เหมือนกันไงเพราะว่าระดับความรักของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันไง
ค่ะ
ระดับการทำตัวของผู้ชายของผัวเมียคู่นี้หรือว่า
อืม
ของคนรักคู่นี้บางทีระดับมันไม่เท่ากันไง
ค่ะ
หรือว่าบางทีมันก็รักกันบานจะกลืนกินแต่มันขาดขาดความเข้าใจซึ่งกันและกันแค่นั้นเองถ้าถามว่ารักไหมรักนะแต่ทีนี้มันขาดความเข้าใจไง
อื ม ค่ะ อืม เนาะ อ้าวคุณผู้ชมลืมบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยเจอแบบนี้หรือเปล่า
อืม
นอกจาก เอส เอ็ม เอส ลองโทรเข้ามานะคะ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์สองสอง นะคะ และอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์แปดแปด ลองโทรมาเล่าดีกว่านะคะ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ยอาจจะแบบว่า คือเราก็รับทราบนะ แล้วก็ตอบไปตาม เอส เอ็ม เอส แต่มันไม่ถึงใจ
อ่า เอส เอ็มเอส เอส เอ็ม เอส หกห้าสี่สองเขาบอกว่า
ว่า
คิดว่าไม่ควรเสียใจค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณซะด้วยที่ทำให้เราฉลาดขึ้น
อืม
ดีด้วยดีอย่างเงี้ยดี
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณไปเลยมึงนอกใจกูเหรอกูขอบคุณมึงด้วย
อืม อืม
ที่ทำให้กูไม่ต้องกินหญ้าอีกต่อไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ตัวเหี้ยจะได้ออกไปจากชีวิตกูสักทีอะไรเงี้ยจ
<chuckles>
ริงๆถ้าหลอกเราเราจะต้องคิดแบบนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อืมแต่จริงๆแล้วพอถึงเวลาจริงๆก็ทำไม่ได้นะ
นะคะ คือถ้ามันก็อืม ก็ยากนิดนึง
ร้องไห้
<chuckles>
ละลีละลิกกระซีกระซิก
อาจจะนิดนึง
ถ่ายรูปลงอัพลงอินสตาแกรม
อืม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  <chuckles> เศร้า
<laughs> เศร้า
เออนะ <chuckles> รอคนปลอบใจ
อืม
นะคะ
เขาบอกว่าทำตัวให้ดีแต่ผู้ชายไม่รู้จักคำว่าพอ
อืม
นอกใจเรารักกันมาเจ็ดปีจับได้คาตาจัดหนักเลยค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ผู้ชายมาขอคืนด้วยแต่ไม่เอาแล้ว
ค่ะ อืม
ขออยู่คนเดียวดีกว่าดีกว่าอยู่แล้วดูดีกว่าอยู่กับผู้ชายเลว
อืม อืม
ๆก็ผู้ชายเลวก็ไม่น่าอยู่ใกล้นะ
ใช่ เขาก็ยังมีบอกมานะคะว่าแบบถ้าแฟน
อืม
คือถ้าเขานอกใจเนี่ยแปลว่าเขาไม่รักเราแล้ว
อ่ะโทรเข้ามาได้นะคะตอนนี้
เนาะ
เอส เอ็ม เอส เยอะแล้วนะคะอ่ะโทรเข้ามาดีกว่าอ่ะอ่าเบอร์อะไรคะ
ใช่ค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าหกศูนย์ เอ่อ เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์สองสอง และ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์แปดแปด ค่ะ
เคยเจอไหม
แฟนนอกใจเหรอคะ
อืม
มัน อ๋อมีมี
อืม
มี มี มี
มีไหม
มี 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 หนูก็แอป
เออ แอแอปไม่รู้
<chuckles> คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย หนูอะคือเขาเปิดร้านเสริมสวย แล้วหนูก็ไปนั่ง
อืม
เด็กในร้านก็แบบเล่าให้ฟัง
อืม
เออ บอกว่าเนี่ยพี่เห็นมีพี่ผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เห็นแฟนพี่แบบว่าเหมือนอารมณ์ประมาณแบบสนิท อ๋อ อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว หนูก็แกล้งบอก อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว ไหนไหนเล่าซิ พอดีพี่ไม่ค่อยได้มา อะไร <chuckles>
เออ
เล่ามาหมดเลยค่ะเอาหนูก็บอกเลิกแล้วก็กำลังจะขับรถกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขออธิบายอะไรประมาณนี้คือด้วยความที่เราไม่ได้เจอกันด้วยอะค่ะ
เออ อืม อืม
คือหมายว่าเดือนหนึ่งหรือสองเดือนเจอกันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม แล้วทำไง
หนูก็ขับรถจะกำลังจะขับรถกลับค่ะ
ก็เลิกเลย
สตาร์ทแล้วอ๋อไม่ได้เลิก ก็คือเขามาขอ
<laughs> ขอโทษ
ขอโทษมานั่งคุกเข่าร้องไห้เลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ขอยกมือบอกขอโทษอ่ะเดี๋ยวรับสายก่อนสวัสดีค่ะ
อ่ะ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับครับได้ยินครับ
ค่ะ
อ่ะพี่นกเขาเมาหรือเปล่าครับ
ฮะ
ไม่ทราบว่าพี่นกเขาขับรถจากพัทยาเมาหรือเปล่าครับ
กลับรถจากกลับจากพัทยาเมาหรือเปล่าครับ
ใครครับ
อ่ะ พี่นกอะครับ
พี่นก
พี่นกไหนฮะ
เขาอยู่ชลบุรีอะครับ
อันนี้โทรมา
เขาชอบดูรายการเนี้ยครับ
ยังไงนะคะ
เอาใหม่สิคะ
เขาอยู่ชลบุรีครับเขาไปพัทยาไปประชุมอะครับแล้วเขาเมาด้วยไม่รู้เขา แล้วผมโทรไปตั้งหลายครั้งเขาไม่ รับสายครับ
เหรอครับ
ครับผม
พี่นบเหรอฮะ
นกครับผู้หญิงครับ
นกผู้หญิง
พี่นกไหนอะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ในในรายการมีแต่พี่อ้วนกับพี่โออยู่ค่ะ
อันนี้โทรเข้ามาในรายการนะคะ
อ๋อครับครับ
โทรผิดหรือเปล่าฮะ
โทรผิดปะคะ
ฮะขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้โห
อ่า ค่ะ กูตกใจเลยบอกกลับจากพัทยากูเมาไหมเมาไหมกูก็เพิ่งกลับมาจากพัทยาเนี่ย
เราก็เลยงงเลยพอดีเชียว
เออแล้วชื่อถ้าเกิดพี่อ้วนเมาไหมอะไรกูจะ
จังหวะ เออ
ใช่ไหม
เอ๊ะเริ่มถามไปถามมาน่าจะโทรผิดนะคะ
อ่ะ เราโทรผิดนะคะ
เออประมาณนั้นอ่ะก็จบก็คือก็ขอโทษ
อืม
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแต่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 ถ้านะจะบอกให้นะว่าการการทำผิดครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะมาคุยมาขอโทษมาอะไรเนี่ยมันก็ต้องให้อภัยกัน
อืม ด้วยความหา เนี่ย เนี่ย ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันบ่อยๆครั้งจนเกินไปเนี่ยฉันบอกเลยนะว่าฉันจะให้คุณไปฟังเพลงเดาใจไพจิตรนะ
อืม ค่ะเพลง
ต่อให้เธอมาคุกเข่า เฝ้างอวิงวอน
อืม
ฉันไม่ใจอ่อนอภัยเพลงนี้เลยนะ
อืมถ้ามันแบบหลายครั้ง
ต่อให้เธอมาคุกเข่า
อ่าก็ไม่ให้อภัยแล้ว
ฉันจะเป็นคนคุกเข่าเอง
<laughs> โถ
<laughs> แล้วก็ทำออรันเซ็กให้เธอ
ไม่ใช่ค่ะ อืม
อ่ะเขาบอกว่าเพื่อนขี้หึงมากนะคะหึงจนครอบครัวไม่มีความสุขเลยสงสารหลานมาก
ค่ะ อืม
หึงเกินไปใช่ไหม
อืมมากไป
เลิกดีกว่า
มันเหนื่อยนะคะ
มันเหนื่อย
บางทีมันคือถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เคยเจอแบบเนี้ยจะรู้ว่ามันเหนื่อยอ่ะบอกไม่ถูกมันเหนื่อย
คือพี่ว่าอัตราความรักของของคนที่ว่าสูงวัยขึ้นมาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครอยากตะเกียกตะกายวิ่งหาความรักแล้ว ถ้าเกิดว่าความความรักมันไม่มีความสุขทุกคนจะถอย
อืม ค่ะเอาเป็นไปได้
ถอยเธอ
ค่ะอืม
ใครทำให้ฉันไม่มีความสุขฉันก็ถอยเหมือนกันนะ
คือเราเลือกที่เราจะทำความสุขของเราเองได้แล้ว
ใช่มันมันมันถ้าถามว่ามีความสุขไหมถ้ามีมันมีใครอย่างเงี้ยนะมันก็มีความสุขแหละแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
อะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ ค่ะ มีแล้วอืม
คบแล้วทุกข์เนี่ย วัดใจตัวเองนะว่าอยู่คนเดียวกับอยู่สองคนนะกับการมีเขาเงี้ย
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีความสุขอ่ะ
อืม
คนเดียวดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
นะ อะ ก็มันแก้ไม่ได้ด้วยใช่ไหมคุณแม่ เรื่องความขี้หึงเนี่ย
ความขี้หึงหรอบางทีมันมันมันหึงเกินไปมันก็ไม่ไหวนะ
ค่ะ
คืองอนไม่เป็นไรแต่อย่าอย่าหึงอะไรเงี้ย
น่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตรับสาย
หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าสายเมื่อกี้หรือเปล่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ คืออยากเล่าให้ฟังอะค่ะ อันนี้เจอกับตัวเอง
เชิญ อ๋อ เชิญค่ะ เล่าเลยค่ะ
ค่ะ จับได้ที่มี เมสเซจ เมื่อกี้อะค่ะ
ค่
จับ
อืม
ะ
ได้ อา จับได้กับตา แล้วก็
จัดหนักอะเหรอคะ?
ก็จัดหนักอะ ค่ะใช่
ยังยังไงจัดอย่างหนักยังไงไปคะ
จัดหนักยังไง
<chuckles> คือก่อนหน้าเนี้ยค่ะ ถามก่อน ถามผู้หญิงกับผู้ชายก่อน เขาบอกว่าไม่มีอะไรกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเรา ค่ะ แล้วทีนี้ พอเราถามเขาก็บอกไม่มีอะไร ก็เลยกลายเหมือน เหมือนว่าเราไปจับผิดเขาอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เราก็ทำเป็นหูหนวกตาบอด อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พออยู่ พออยู่ไปสักพักหนึ่ง เขาก็ เราก็มีคนมาบอกค่ะ
ค่ะ
ว่าให้ไปดูว่า สอง คนเนี้ยเขาอยู่ด้วยกัน โอ้โฮ พี่แบบช็อกเลย
อ๋อ
แบบ
อืม
เห็นกับตาเลยค่ะว่าอยู่ด้วยกัน ก็มีเรื่องกัน
ค่ะ
มีเรื่องแล้วผู้ชายหนี
ค่ะ
ผู้ชายหนีแต่ว่าผู้หญิงอะอยู่
โอ้โฮ
เราก็จับผู้หญิงมา
อืม
แล้วรู้ไหมคะผู้หญิงนี่เป็นใคร เป็น
ใครคะ
ใครคะ
ญาติของเราเลยค่ะ
โอ้โฮ
โอ้เป็นอะไรที่แบบช็อกมาก
อืม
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 แล้ว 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 แล้วจัดหนักยังไงคะ จัดหนักไปยังไงบ้างคะพี่?
แต่นะก็คือว่าตีผู้หญิง เพราะว่าตอนแรกนี้ผู้หญิงนี้เราถามก่อนไง เขาไม่รับ
อืออืม
พอเขาไม่รับ พอเราตีผู้หญิง เขาก็แบบ
ตีเลยใช่ไหมคะ
โอ้โฮ แบบพี่แบบ คือว่าเป็นตายเท่ากัน เพราะว่าเรา เขาญาติพี่น้อง เพราะว่าศาสนาพุทธจะไม่สอนให้คนไทยอะรัก
อืม
เอ่อ หมายถึงว่ารักกับญาติ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเป็นญาติสนิทกัน
ค่ะ
เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาก็มีสามีแล้ว
หมายความอืม
ผู้หญิงมีสามีแล้ว
อ๋อหมายความว่า
ตอนตอน
อืม
ผู้หญิงคนนี้อืม
นี้ก็มีสามีนะ ตอนที่รักกับแฟนเนี่ยมีสามีนะ
ค่ะ
สามีผู้หญิงเนี่ยเป็นญาติกัน เป็นญาติกับพี่เขา
เป็นญาติสนิทเลยค่ะ
อาค่ะ
เป็นญาติสนิท แล้วเขาอะมีสามีแล้ว
อา
แต่
ค่ะ
อืม
เราก็
นายยุ่งกับสามีเรา
ถาม ค่ะใช่
อืม
แต่พอถามอะเขาไม่รับ
ค่ะ
เราก็ได้ยินมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่อยากมีปัญหา เพราะเราคุยกับพี่น้อง พี่น้องบอกว่า เขาก็คงแบบว่าอาจจะไม่เป็นเรื่องจริง อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราจับไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็คือเผอิญว่าผู้หญิงเขาก็แบบรวยมาก เหมือนประมาณว่าทำอะไรก็ได้อะค่ะ
อืมอา
คราวนี้พอเสร็จก็ คือนอนไม่หลับคิดมากหลาย ๆ เรื่อง ก็เอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมญาติต้องมาทำกันเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆค่ะ
คราวนี้พอไปเจอ อ่า ไปเห็นกับตาวันนั้น ผู้ชายกระโดดหนีแบบไปเลย
อ๋อ
แล้วจับผู้หญิงได้แบบ
รักมาก
เนี่ยเห็นไหม
อืม
ผู้ชายเขารักเธอไหม ถ้ารักเธอเขาต้องตามเธอมาช่วยเธอ เขารู้ว่าฉันต้องตีเธอเพราะถามเธอแล้วใช่ไหม
อืม
เราเป็นพี่น้องกัน เราจะต้องไม่ทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ มัน
อืม
อืม
พูดแบบน่าเกลียดนะ คือมันอุบาทว์อะ
ค่ะ
มันไม่ดี
อืม
อะฮะ
เราเป็น เราเป็นพี่น้องกัน เราต้องเอาพี่น้อง อย่าเอาผู้ชาย
ค่ะ
อืม
เพราะผู้ชายเมื่อไหร่เราก็หาได้ แล้วตัวเองก็มีสามีไม่ใช่เหรอ ถ้า
อืม
โอเค
ค่ะ
หรือว่าไม่มีก็ไม่ได้ ต้องไปเอาคนอื่น ไม่ใช่ว่ามาเอาพี่กับน้องเอง แล้วนี่รักกันมาตั้ง
ค่ะ
เจ็ด ปีแล้วอะพี่
เป็น
อืม
รักกันมาตั้งเจ็ดปีแล้วค่ะ
เป็นเป็นผัวเมียหรือเป็นแฟนคะ
เออคืออยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อยู่ด้วยกันเป็นเจ็ดปีเพราะว่าเคยแต่งงานมาแล้วรอบนึงแล้วก็เลิกกันแต่ว่าคนนี้คือว่าเขาก็โอเคอะค่ะแต่เราเป็นผู้หญิงถ้าเราไปจุ้นจ้านกับชีวิตเขามากมันดูไม่ดีอะไรที่หูหนวกได้เราก็หนวกอะไรตาบอดได้เราก็บอดใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะอือฮึ
อืม
เพราะเรามีธุรกิจส่วนตัวเรามีงานทำ
ค่ะ
เราพูดตรงๆไม่มีผู้ชายเราก็อยู่ได้
ค่ะ
แต่ในเมื่อเราเจอคนที่ดีเราก็รับเขาไว้แต่เขาเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ค่ะ อ
แต่เคืยรู้ว่าเขาเคยไปมีคนอื่นหมายถึงว่าจ่ายแล้วจบอะค่ะ
ม อ๋อโอ
อืม
ค่ะแต่อันนี้จ่ายแล้วจบไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงนี่คือญาติเราที่
เค ค่ะ ค่ะ
อืม
เล่นหนักเล่นแรงคือญาติ
อื
ค่ะ
ม ๆ
แล้วตอนหลังสรุปแล้วเป็นยังไงอะคะเลิกเลิกไหมคะกับผู้ชาย
แล้วทีนี้พี่คิดดู อ่า อ๋อเลิกค่ะแต่ว่าพี่รู้ไหมพอตีเสร็จใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแล้วญาติเขาญาติกันเองมาว่าเราว่าเราไปตีน้องตีมากเกินไปตีเยอะไปอ้าวทุกคนก็รู้นี่ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทำไมไปช่วยผู้หญิงทำไมไม่มาช่วยเราอ่ะ
อา ๆ ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำไมไม่ไปช่วยตามหาผู้ชายแล้วลากผู้ชายมาแล้วก็ทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่ช่วยกัน
อา
ทำไมถึงไปปกป้องผู้ผู้หญิงคนนั้นทำไมต้องไปปกป้องญาติต้องมาปกป้องเราเพราะเราไม่ได้ผิด
อืม
ค่ะ
แล้วพอตีเสร็จรู้ไหมทุกวันนี้นะพี่
ค่ะ
เขามีลูกด้วยกันอ่ะพี่คิดดูสิ
ฮะ
กับผู้ชายคนที่เคยเป็นสามีเราอะเหรอ
แล้วนี่ชก ใช่ค่ะ ใช่พี่
อ๋อ
พี่ว่านคิดดูถ้าถ้าหนูถ้าหนูมีลูกอ่ะแล้วเราจะเรียงลำดับญาติกันยังไงอ่ะ
มีลูกด้วยกันเหรอ?
อืม
อ๋อ แล้ว แล้ว แล้วสามีเขาล่ะคะ?
อ๋อ
ก็จะ
เขาก็คงจะไปโกหกเพราะผู้หญิงคนนี้เขาร้ายแบบคือเขาไม่ได้ทำอย่างนี้มาครั้งแรกเขาคงทำบ่อย
แล้ว
ไม่
จนชินแล้วกะว่าแบบ
โกหกจนตัวเองท้องได้ไงอะเนาะ
อืม
แล้วพี่รู้ไหมมีลูกตอนไหนหลังจากที่เราตีอ่ะมันมีลูกอ่ะพี่คิดดูดิว่ามันเลวแค่ไหนอ่ะ
อืม
เนาะโอ้สามีน่าจะรู้นะพี่อ้วน
แล้วทุกวันนี้ก็อยากขอบคุณเด็กคนนั้นที่คลอดออกมาเพราะว่าทำให้เราทุกอย่างเป็นถูกหมดเพราะเขามาว่าเราว่าเราไปตีเขาเด็กญาติเราอะตีเกินไปกับอีแค่ผู้ชายคนเดียวบอกไม่ใช่ที่ตีเพราะถามแล้วใช่ไหมว่าเนี่ยเป็นใครมันบอกเขาบอกว่าเป็นพี่เขยไม่เอาอ้าวในในในเมื่อเธอบอกว่าเป็นพี่เขยไม่เอาเธอมีแฟนแล้วเธอมีสามีแล้วแต่ทำไมเธอทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อ
อืม
แล้วทีนี้เรื่องก็เลยอ่ะจบกันไปก็ต่างคนต่างอยู่เราก็ไม่อยู่แล้วทีนี้ทุกวันเนี้ย
ืม ๆ ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายก่อนหน้าที่ว่าจะทราบว่าเขามีท้องอะนะคะ
ค่ะ
อืม
ผู้ชายมาขอคืนดีด้วยโทรมาขอคืนดีด้วยเรารับไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รับรับไม่ได้เพราะว่ารู้สึกรับไม่ได้เลยไม่เอาแต่ว่าหลอกล่อเพื่อที่จะอยากจะรู้ผู้หญิงนี้เป็นยังไงนะคะคือติดต่ออยู่นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ
อ๋อ
แล้วแต่ผู้ชายนี้เป็นเป็นต่างชาวต่างชาติอะไม่ไม่
อืม
ค่ะ
อืม
อยากจะเอ่ยประเทศเนาะเป็น
ค่ะ
อืม
ชาวต่างชาติผู้หญิงที่เขาใช้ชีวิตอยู่อเมริกานานจนแบบว่าน่าเกลียดมากมาย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วคราวนี้ค่ะพอเสร็จก็อยากจะบอกทุกคนว่าที่ฟังอยู่ในรายการนะคะ
อืม
ค่ะ
คือผู้ชายเราไปมีกับคนอื่นนะไม่เป็นไรปล่อยไปเถอะค่ะมัน
ค่ะ
อืม
เป็นเรื่องธรรมชาติของเขา
อืม ค่ะ
บางครั้งผู้ชายถ้าไม่รู้จักพอก็ปล่อยเขาไป
ค่ะ
หนวกได้หนวกตาบอดได้ตาบอดแต่ถ้าญาติพี่น้องอย่าไปยอมนะคะ
ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบว่ารับไม่ได้จริง
ค่
ค่ะ
ๆค่ะคือคือ
ะ
โอ
อยากอยากบอกเพื่อนแบบว่าให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเออเนี่ยมันมันเกิดขึ้นจริงจริงๆเรื่องแบบเนี้ย
ค่ะ อืมยังมีแบบนี้อยู่นะคะ
แล้วแบบ ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะโอเคนะคะขอบคุณมากนะติดตามรายการบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวนะคะ คือถ้าถามว่าไปเจอแบบนี้บางทีแบบว่าบางบางคนมันก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันนะ
อืม อืม
บอกเลยนะมันไม่ได้นะบางทีมันมันมันคือศักดิ์ศรี
อืม
มันคือ มันคือเกียรติยศอะ
หนูแปลกใจ
จะเล่าให้ฟังนะจะเล่าให้ฟังมีเพื่อนคนหนึ่งนะ
ค่ะ
จริงๆ
ค่ะ
มีเพื่อนคนหนึ่งอะเขาก็แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
คือคือ คือผู้ชายคนนี้พอมาพูดมาคุยเสร็จก็ตกลงกันจะแต่งงานก็เจอกันแต่นี้ตามธรรมดาเลยคนจีนอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้รักกันเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็พ่อแม่ผู้ใหญ่จับแต่งแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
คือผู้ชายคนเนี้ย พอแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เคยมีอะไรกับเพื่อนพี่เลยแม้แต่ทีเดียวก็ไม่เคยมีนะ
ค่ะ อืม
คือมันก็โผล่มาสองสามวันนอนเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นั้นนอนที่บ้านพอมันได้เงินมันก็เอาไป
อืม
คือเพื่อนพี่เป็นคนค้าขายเก่งมาก
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะมาเสร็จปุ๊บนะมาอยู่พอเงินหมดมาอีกแล้ว
อืม
มาอยู่มาพออยู่มาเงินหมดเสร็จปุ๊บได้ไปหมื่นสองหมื่นไปอีกแล้ว
กลับไปละอืม
แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยมันก็เลยไปตามพอไปตามเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยไปตามเจอปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้กำลังขึ้นเสาบ้านใหม่ให้กับเมียให้กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่
อ
มันก็เลยื
ม
มันก็เลยเรียกมาคุย
อืม
พอเรียกมาคุยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันทำยังไงพี่บอกเลยบอกว่า
อืม
โหดที่สุดในชีวิตพี่และอาเบะคู่เดียวค่ะ
โห ค่ะ โหดเลยใช่ไหม
Club Love.